สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้มากินข้าวครับนี่ เมนูของเรา นี่ครับ เมนูของเรานะครับ กล้องก่อน นี่ครับ จะมีปลาทูนะครับ ปลาทูปิ้งนะครับ ก็จะมีคาราบาว ขาดไม่ได้คาราบาว <laughs> คาราบาวครับ หนังเค็มครับ หนังเค็ม เดี๋ยวขยับกล้องอีกนิดนึง มีคาราบาวนะครับ นี่ครับ ถอยกล้องก่อน มีคาราบาวนะครับ คาราบาว สองตอนนะครับ สองชิ้นนะครับ เผาเรียบร้อยนะครับ ทุบ เผาแล้วก็ทุบนะครับ แล้วก็มีปลาทูนะครับ ปลาทูนะครับ ปลาทู แล้วก็มีผักบวบนะครับ ผักบวบลวกนะครับ ลวก ต้มลวกนะครับ จิ้มแจ่ว แล้วก็มีแจ่วหอมนะครับ ตำน้ำพริกใส่หอมเยอะๆนะครับ แซ่บอีหลีนะครับ ใส่ผงนัวแล้วก็น้ำปลานิดนึงนะครับ แซ่บครับ มามาครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ สวัสดี FC สปป.ลาวด้วยนะครับ พี่น้อง สปป.ลาว เราจะมาชิมกันว่าแซ่บบ่ อันนี้ก็คือเก่าครับ อยู่บ้านผู้เดียวครับ <laughs> อยู่บ้านผู้เดียว แล้วก็เฮ็ดกินผู้เดียวครับ แซ่บเลยครับ หนังคาราบาว ขาดไม่ได้ผักครับ ผักบวบ เดี๋ยวเอาผักสดมาก่อน ผักสดครับ ผักสด เอามาจากบ้านแม่นะครับ ผักกาดหินนะครับ กินแล้วมันจะขึ้นดังนะครับ เหมือนวาซาบินะครับนี่ แซ่บนะครับ แล้วก็จิ้มแจ่วผักหอม ใส่ผักหอมเยอะๆนะครับ ตำใส่พริก แซ่บด้วยครับ เรากินผักเยอะๆครับ คาราบาวครับ คาราบาวเค็มแต่ไม่เค็มเท่าไหร่ครับ อร่อยครับ หนังคาราบาวเพิ่มเข้าไป เดี๋ยวทานข้าวเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปวัดนะครับ เดี๋ยวโทรหาพ่อแบมก่อน แซ่บอยู่ เดี๋ยวปลาทูก่อน ปลาทูครับ กินอาหารทะเลบ้างครับ ปลาทูปิ้งครับ แต่ไม่ได้ปิ้งใบตองนะครับ ถ้าปิ้งใบตองจะหอมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ครับ แซ่บเลย ไม่รู้ใครมาบ่นแถวนี้นะ พูดไม่เพราะเลย <laughs> ได้ยินไหมครับ ครับ ครับ มีลูกโดดด้วยนะครับ ถ้าไม่เผ็ดก็พริกสด ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามดูโฆษณาให้จบนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ขาดไม่ได้วันนั้นก็พี่ลิซ่านะครับ พี่ลิซ่าเหมาผ้าถุงนะครับ เหมาผ้าถุง 10 ผืน แจกบ้านมะนาวนะครับ พี่น้องบ้านมะนาว แล้วก็ให้แม่ผม 3 ผืนนะครับ ผมก็เอาไปให้แล้วครับ วันนั้นที่อ่านรายชื่อก็มันสับสนครับวันนั้นขอโทษพี่ลิซ่าด้วยนะครับ พี่ลิซ่าเหมาเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เหมาแจกเลยนะครับ ขอบคุณพี่ลิซ่านะครับ โทษตัวผมเองที่ ไม่ได้เขียนไว้นะครับผมเขียนไม่เป็นนะครับ <laughs> จะไม่โทษคนเขียนหรอก <laughs> โทษตัวผมเนี่ยนะ ที่เตรียมไม่ดีนะครับมากินข้าวครับ อันนี้จะเป็นผัก วาซาบินะครับ กลิ่นจะเหมือนวาซาบิ แล้วห่ออันคาราบาวก็ได้นะครับ หนังเค็มครับ ห่อคาราบาวมาจิ้มแจ่ว กับผัก ถ่ายตรงนี้มันจะย้อนแสงหน่อยครับ ก็มันขึ้นดัง นี่ผักนี้เหมือนวาซาบิเลยมันขึ้นดังครับ มันขึ้นจมูกนะครับ ดังคือจมูกนั่นแหละ กินทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำนะครับ ปลาทูนะครับปลาทูห่อ ปลาทูห่อวาซาบิไทยนะครับ นี่ใส่ไป ใส่บวบลวก กินแบบ ฉบับต้นฉบับผมนะครับนี่ผักบวบลวก ผักบวบลวกนะครับแล้วก็ คาราบาวนิดนึง คาราบาวนิดนึงครับ รวมกันเลยทั้ง ครึ่งบกครึ่งน้ำเลยครับ แล้วก็ห่อแล้วก็จิ้มแจ่วหอม แจ่วหอมนะครับ ใส่หอมเยอะๆครับตำ เนี่ย ผักหอมครับ ปลูกเองแม่ปลูก บวบลวก ผมต้องกินอาหารแบบนี้นะครับ ถึงจะอยู่ท้องนะครับ ผัดทอดไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยอยู่ท้องครับ กินง่ายๆครับ ทำเอง บวบ ดอกบวบ จิ้มแจ่วเล็กน้อย อ้อ เผ็ด บวบ จิ้มแจ่ว มาเด้อครับพี่น้อง พี่น้อง FC สปป.ลาวนะครับ มาเด้อครับ และพี่น้องฝั่งไทยเฮาครับ กินข้าว ลวกบวบครับ ผักกาดหินครับ หนังคาราบาว ปิ้งปลาทูครับ กับแจ่วครับ แจ่วตำเอง ข้าวก็ติดมือเนาะ คือบ่ได้เล่นดินเนาะ เผ็ดหลายโพด กินบ่หมดครับ คาราบาวตบท้าย มาเลยครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ